สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่ อย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับสเปอร์ลีดยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่าต่อกันที่ศึกลาลิกาสเปนคู่ระหว่างเอลเช่กับเรอัลมาดริดและเคตาเฟ่กับแอตเลติโกมาดริดศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานกับเอซีมิลานบูเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างแอร์เบไลป์ซิกกับเวเดอร์เบรเมนลีกเอิงฝรั่งเศสคู่ระหว่างโอแซกับโอลิมปิกลียงและปิดท้ายที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววีชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ @LSBKK เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย LSBKK ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับวันนี้ไปเริ่มต้นกันด้วยเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับเกมระหว่างอาร์เซนอลพบกับสเปอร์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาร์เซนอลต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นอาร์เซนอลที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งสเปอร์ชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะ 4 เสมอ 1 โดยเสมอซันเดอร์แลนด์ 2-2 ชนะสลาเวียปาร์ค 3-0 ชนะเบอร์ลี่ 2-0 ชนะไบรตัน 2-0 และชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 ปืนใหญ่ยึดจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้ก็จริงแต่เกมสุดท้ายก่อนเบรกทีมชาติโดนซันเดอร์แลนด์ตีเสมอในนาทีที่ 90+4 หยุดผลงานชนะรวดติดต่อกัน 10 นัดรวมทุกรายการและโดนแมนซิตี้จี้มาเหลือ 4 คะแนนแล้วโดยหลังเกมนี้มีเกมใหญ่ด้วยการเปิดบ้านรับมือไบเยิร์นมิวนิกในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่กลางสัปดาห์หน้าขุมกำลังมีปัญหาตัวเจ็บมากขึ้นโดย 2 แนวรับริคาโด คาลาฟิออรี่แบ็กซ้ายเจ็บสะโพกและกาเบรียลมากันเยสเซนเตอร์เจ็บต้นขาต้องเช็คความฟิตทั้งคู่โดยรายหลังมีข่าวว่าอาจจะต้องพักยาวถึงปีหน้าด้วยซ้ำขณะที่แนวรุกอย่างวิตอร์โยเคเรสไคลฮาแวตกาเบรียลเชซุสและกาเบรียลมาติเนลลี่รวมถึงโนนี่มาโดเอเก้และกองกลางกัปตันทีมมาตินโอดิกาที่เจ็บต้องลุ้นเช็คความฟิตทั้งหมดแต่ทีมก็จะได้มาตินซูบิเมนดี้ห้องเครื่องชาวสเปนหายเจ็บกล้ามเนื้อกลับมาพร้อมบัญชาการเกมในแดนกลางตามปกติมิเกลอาร์เตต้าเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้าหากโยเคเรสไม่ฟิตก็จะดันมิเกลเมริโนขึ้นมายืนอีกครั้งโดยมีบุคโยซาก้าและเลอันโดทอสซาปั้นเกมริมเส้นแดนกลางซูบิเมนดี้ทำงานร่วมกับดีแคนไรท์และเอเบริซี่เอเซ่แนวรับวิลเลียมเซเลบายืนเซนเตอร์กับคริสเตียนมอสเกราขนาบข้างด้วย2ฟูลแบ็กยูเลียนทิมเบอร์และริคาโดคาลาฟิออรี่ส่วนหน้าสุดท้ายดาบิดรายาพร้อมป้องกันประตูฟอร์ม5นัดหลังสุดของสเปอร์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยเสมอแมนยูไนเต็ด 2-2 ชนะโคเปนเฮเกน 4-0 แพ้เชลซี 0-1 แพ้นิวคาสเซิล 0-2 และชนะเอเวอร์ตัน 3-0 ไก่เดือทองโดนแมนยูไนเต็ดตีเสมอ 2-2 ในช่วงทดเจ็บก่อนเบรกทีมชาติแต่ยังดีพอขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ของลีกห่างจากฝูง 8 คะแนนก่อนเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์หน้าขุมกำลังมีปัญหาเพียบเกมล่าสุดมาเสียเลนดาวโคโลมูอานีศูนย์หน้าฝรั่งเศสจากอาการบาดเจ็บคาดว่าจะพักราวๆ 6-8 สัปดาห์ขณะที่กลุ่มกองกลางอีฟบิซูมาเดยันคูลูเชฟสกี้และเจมส์แมดิสันรวมถึงแนวรับอย่างอาซิเกรเบนเดวิดและราดูดากูซินอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมดส่วนกลุ่มที่ต้องลุ้นความฟิตก็คือโมฮัมเหม็ดคูดุสปีกาน่าที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนโดมินิกโซลันกี้ศูนย์หน้าเจ็บข้อเท้าลูคัสเบิร์กวาวมิดฟิลด์เจ็บศีรษะโคตะทากาอิกองหลังเจ็บต้นขาโอกาสลงเล่น 50-50 โทมัสแฟรงก์กุนซือชาวเดนมาร์กเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าริชาริซอนพร้อมเป็นตัวทีเด็ดมิดฟิลด์ตัวรุกจะเป็นวิลสันโอโดแบร์กับซาฟี่ซิมอนปั้นเกมแดนกลางปาเป้ซาขึ้นมายืนสูงห้องเครื่องชูเอาปริญญาจอมเก่าผนึกกำลังกับโรดิโกเบนตากูเซนเตอร์ฮาร์ฟคริสเตียนโรเมโรกัปตันทีมผนึกกำลังกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนขนาบข้างด้วยเปโดปอโรและเดสตินีอูโดกีด่านสุดท้ายกู้ยิเม่วิคาริโอเฝ้าเสาทัศนะดาร์บี้แมตช์ลอนดอนเหนือรับประกันความเผ็ดร้อนปืนใหญ่มีปัญหาตัวเจ็บไม่น้อยอย่างไรก็ตามขุมกำลังที่มียังดีพอที่จะหมุนเวียนรองรับสถานการณ์เอาไว้ได้ทำให้ผลงานไม่แกว่งเกมรุกมีอาวุธหลากหลายได้ก่อนมีสิทธิ์ปิดกล่องขณะที่ไก่เดือยทองฟอร์มเป๋ไปพักใหญ่เกมรับไม่แน่นเหมือนเดิมแต่ยังมีลูกฮึดจากแนวรุกมาทดแทนอย่างไรก็ตามเจออาวุธหนักจากอาร์เซนอลแล้วไม่รอดแน่ลุ้นลอนดอนเป็นสีแดงด้วยสกอร์ห่าง 2 เม็ดได้ฟันธงต่ออาร์เซนอลสอนบอล 2-0 ด้วยในเกมฟาดแข่งระหว่างอาร์เซนอลพบกับสเปอร์เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย100 บาทคู่ที่ 2 ครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 3 ทุ่มเกมระหว่างลีดยูไนเต็ดพบกับแอสตันวิลล่าด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอสตันวิลล่าต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแอสตันวิลล่าครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลีดยูไนเต็ดชนะ 1 แพ้ 4 โดยแพ้ฟอเรสต์ 1-3 แพ้ไบรตัน 0-3 ชนะเวสต์แฮม 2-1 แพ้เบอร์ลี่ 0-2 และแพ้สเปอร์ 1-2 ยุงทองยังไม่ฟื้นเกมล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-3 อยู่อันดับ 16 ของตารางในบ้านผลงานใช้ได้แพ้แค่นัดเดียวจาก 5 เกมลีกในฤดูกาลนี้สภาพทีมตรุษเช็คความฟิตของเซบาสเตียน บอโนกองหลังเบลเยียมที่เจ็บหัวเข่าแต่ข่าวดีก็คือโดมินิก คันเวิร์ดลูอินศูนย์หน้าหายเจ็บกลับมามีชื่อบนมานั่งสำรองแล้วส่วนวิลฟีดชอนโตปีอิตาเลียนและแฮร์รี่เกกองกลางดาวรุ่งความฟิตดีขึ้นเรื่อยๆเกมนี้มีลุ้นคืนสนามคาดว่ากุนซือดานิเอลฟาเคจะจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้าใช้ความสดของลูคัสเอ็นเมซ่าแข้งชาวเยอรมันโดยมีเบแดนอารอนสันโนอาโอคาฟอร์ปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางสาประสานช่องลองสตาฟเอธานอัมปาดูและอันตอนสตาร์ทลงลุยแผงรับโจโรดอนปาสกาลสเตราเจแดนโบเกิลและกาเบียลกุดมุนสันพร้อมประสานงานด่าสุดท้ายลูคัสแปรี่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะบอร์นมัธ 4-0 ชนะมัคคาบี้เชียร์วิฟ 2-0 แพ้ลิเวอร์พูล 0-2 ชนะแมนซิตี้ 1-0 และแพ้โกเฮสอีเกิล 1-2 สิงห์พยองพุ่งจากอันดับที่ 11 ขึ้นมาอยู่อันดับ 6 ของตารางหลังถล่มบอร์นมัธ 4-0 ก่อนเบรกทีมชาติห่างจากฝูง 8 คะแนนส่วนกลางสัปดาห์มีคิวรับมือยังบอยในถ้วยยูโรปาลีกวันพฤหัสบดีนี้สภาพทีมตัวเลือกความฟิตของ 2 เซนเตอร์เอสลี่คอนซาที่ช่วยลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเนื่องจากเจ็บน่องรวมถึงไทโรนมิงที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังต้องเช็คความฟิตทั้งคู่ส่วนอเดียสกาเซียกองหลังสเปนคาดว่าจะต้องพักอีกหลายสัปดาห์อูนายเอเมรี่กุนซือชาวสเปนเตรียมยึดมา 4-2-3-1 หน้าเป้าโอลีวัตกินเป็นตัวจบสกอร์โดยมีจอห์นแม็กจินมอร์แกนโรเจอร์และเอมิลิโนบูเอนเดียปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นอามาดูโอนาน่ากับบูบากากามาร่าคุมเกมด้วยกันขณะที่ยูริเตเลบันหายเจ็บแล้วแต่ยังไม่ฟิตเต็มถังเต็มที่อาจจะได้เคาะสนิมในฐานะตัวสำรองคู่เซนเตอร์เอสลี่คอนซ่ากับเปาตอเรสแบ็กสองฝั่งใช้งานแมตตี้แคทกับลูกาดีนดาสุดท้ายเอมิลิโนมาติเนสพร้อมเฝ้าเสาทัศนะยุงทองได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ก็จริงแต่ฟอร์มแกว่งเป็นลูกตุ้มยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้สวนทางกับสิงห์พยองที่กลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้งเกมรับและระเบียบวินัยแข็งแกร่งอยู่แล้วบอลเท้าต่อเท้าแม่นยำมีประสิทธิภาพกว่าเยอะดูแล้วแอสตันวิลล่าเตรียมเดินหน้ากว่า 3 แต้มกลับบ้านฟันธงต่อแอสตันวิลล่าใส่กริ้ง 2-1 คู่ที่ 3 ครับไปกันที่เกมลาลิกาสเปนในเวลาตี 3 คู่นี้เป็นการพบกันของเอลเช่กับเรอัลมาดริดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลมาดริดต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดเป็นเรอัลมาดริดครับที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเอลเช่ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยเสมอเรอัลโซเซดัด 1-1 แพ้บาร์เซโลนา 1-3 ชนะโลสกาเรส 4-0 แพ้เอสปันยอล 0-1 และเสมอแอตเลติกบิลเบา 0-0 เอลเช่หล่นมาอยู่อันดับที่ 11 หลังเสมอเรอัลโซเซดัด 1-1 ก่อนเบรกทีมชาติ ผลงานในบ้านยังใช้ได้ยังไม่แพ้ใครครับ โดยชนะ 3 นัด เสมอ 3 นัด สภาพทีมต้องเช็คความฟิตของเปโด บีกาสกองหลังที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แต่ข่าวดีก็คือกราดี้เดียงกาน่ากองหน้า และยาโกซานติอาโกกองกลาง หายเจ็บกลับมาลงเล่นได้ตามปกติ กุนซือเอเดซาราเบีย เตรียมเล่นในระบบ 3-5-2 คู่น่าจะเป็นอันเดซินวาลงล่าตาข่ายร่วมกับราฟามี ตรงกลางเป็นอเล็กเฟบาสทำงานร่วมกับมาร์คอากวาโด และโรดิโกเมนโดซาวิงแบ็กจะส่งอัลบาโรนูนเยสกับเคมานบาเลล่าขับเคลื่อนริมเส้น 3 เซนเตอร์ฮับจะใช้งานวิตตอร์ชูส ดาวิดอาเฟนกูเบอร์ และแบมโบ ดิยาบีประจำการด่านสุดท้ายมาติอัส ดิตูโร พร้อมเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยเสมอราโยเบเยกาโน 0-0 แพ้ลิเวอร์พูล 0-1 ชนะบาเลนเซีย 4-0 ชนะบาร์เซโลนา 2-1 และชนะยูเวนตุส 1-0 ราชาชุดขาวผลงานดรอปก่อนเบรกทีมชาติไม่ชนะ 2 เกมล่าสุดรวมทุกรายการ ในลีกยังนำจ่าฝูงก็จริงแต่โดนบาร์เซโลนาจี้มาเหลือ 3 แต้มแล้วครับ โดยหลังเกมนี้มีคิวเยือนโอลิมเปียกอสในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกข่าวร้ายจากโปรแกรมทีมชาติก็คือเอแดมิลิเตาเซนเตอร์ตัวเก่าเจ็บกล้ามเนื้อจากการลงเล่นให้กับบราซิล ต้องเข้ารับการตรวจสภาพร่างกายกับสโมสร ซึ่งคาดการณ์กันว่าอาจจะต้องพักหลายสัปดาห์ ส่วน 2 กองหลังดานิเอลกาบาคาวแบ็คขวากัปตันทีมเจ็บหัวเข่าอันโตนิโอลูดิเกอร์เซนเตอร์ชาวเยอรมันอยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกาย นอกจากนั้นผู้เล่นอีกหลายรายต้องรู้เช็คความฟิตไม่ว่าจะเป็นคิริยันเอ็มบัปเป้ ฟังโกมาสตูโอโน เอดูอาโดกาวามิงกา เฟเดริโกวันเบเด และออเรเลียงซัวเมนนีรวมถึงดีนเฮาเซนและทิโบกูตัว ซึ่งมีอาการบาดเจ็บรบกวนทั้งหมด ชาบี้อลองโซกุนซือใหญ่เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้าถ้าเอ็มบัปเป้ไม่ฟิตจะเป็นโอกาสของบราอิมดีอาสลงล่าตาข่ายโดยมี 2 แข้งบราซิเลียนมินิซิอุสจูเนียร์กับโรดิโกที่เพิ่งได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิล พร้อมปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางสามประสานอันดากูแลจูดเบลลิงแฮมและแดเนียลเซบาโยสทำงานร่วมกันหลังบ้านราอูอาเซซิโอกับดาวิดอาลาบายืนเซนเตอร์แบ็คขวาเป็นโอกาสคืนตัวจริงของเทนอเลสเดอร์อาโนส่วนอีกฝ้าอัลบาโรกาเรเรสยึดตำแหน่งด้านสุดท้าย ถ้ากูตัวไม่ฟิตก็จะเป็นหน้าที่ของอังเดรูนินเฝ้าเสา ทัศนะเอลเช่น้องใหม่ในบ้านไม่ธรรมดายังไม่แพ้ใครเกมรับรัดกุมเสียแค่ 3 ประตูในรัง ขณะที่เรอัลมาดริดมาเยือนในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ต้องลุ้นความฟิตของผู้เล่นหลายราย อย่างไรก็ตามขุมกำลังที่มียังเหลือกินเหลือใช้ บวกกับแท็กติกที่ยืดหยุ่นของชาบิอลองโซที่พร้อมปรับเปลี่ยนเพื่อเก็บผลการแข่งขัน แนวรุกมีประสิทธิภาพมากดูแล้วน่าบุกคว้า 3 แต้มลุ้นอิ่มเต็มคำ 2 เม็ดฟันธงต่อเรอัลมาดริดพิชิต 3-1 คู่ที่ 4 ยังอยู่กันที่เกมลาลิกาสเปนนะครับ คู่นี้แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเกมระหว่างเคตาเฟ่พบกับแอตเลติโกมาดริดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอตเลติโกมาดริดต่อครึ่งลูก ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้ง ส่วนเคตาเฟ่เอาชนะไปได้ 1 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเคตาเฟ่ชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้มายอร์กา 0-1 ชนะจีโรนา 2-1 ชนะอินเตอร์เดบานโดโมโร 11-0 ชนะแอตเลติกบิลเบา 1-0 และแพ้เรอัลมาดริด 0-1 เคตาเฟ่สะดุดพ่ายมายอร์กา 0-1 หยุดผลงานชนะรวด 3 เกมรวมทุกรายการก่อนหน้านั้น ในลีกหล่นมาอยู่อันดับที่ 8 ของตารางในบ้านเนี่ยแน่นใช้ได้แพ้แค่นัดเดียวจาก 5 เกมลีกในฤดูกาลนี้ สภาพทีมจะปราศจากดาบินซี่กองหลังที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บหัวเข่า ส่วนกิโก้เฟเมเนียแบ็กและอีวองเนยูกองกลาง สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ต้องเช็คความฟิตทั้งคู่ กุนซือโคเซ่บอดาลัส จะจัดทีมด้วยระบบ 3-4-1-2 คู่หน้าจะวาง อาเดียน ลีโซล่าตาข่ายร่วมกับบอค่า มาโรลัส โดยมีมาริโอ มาติน ปั้นเกมในฐานะเพลย์เมเกอร์แดนกลางวางเมาโร อารัมบารี กับหลุยมียาคุมห้องเครื่องร่วมกันวิงแบ็กเป็นฮวน อีเกลเซียสและดิเอโก รีโก โดยมี 3 เซนเตอร์ฮาฟอย่าง อับเดลอับกา โดมิงโกส ดูอาเต้ และดาโกนาม เชอร์เน่ ด้านสุดท้ายดาบิดโซเรีย เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอตเลติโกมาดริดชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะเลบันเต้ 3-1 ชนะแซงฟิลัว 3-1 ชนะเซบียา 3-0 ชนะเรอัลเบติส 2-0 และแพ้อาร์เซนอล 0-4 ตราหมีอยู่ในฟอร์มที่ดีชนะ 4 เกมติดต่อกันรวมทุกรายการ ยิงไปถึง 11 ลูกในลีกอยู่อันดับที่ 4 ห่างจากฝูง 6 คะแนน โดยหลังเกมนี้มีคิวรับมืออินเตอร์มิลานในถ้วย UCL รออยู่กลางสัปดาห์หน้า สภาพทีมจะไม่มีโรบินเลอน็อกมองกองหลังเจ็บหัวเข่าช่วยลงสนามส่วนติอาโกอัมมาดากองหน้า เจ็บตาต้องเช็คความฟิตเดียโกซิเมโอเน่กุนซือชาวอาร์เจนไตจอมดีเดือดจะจัดทัพด้วยระบบ 4-4-2 คู่น่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์โซโลสกับอองตวนกิสมันล่าตาข่ายร่วมกันริมเส้นเป็นจูเลโนซิเมโอเน่และอเลคันโดบาเอนาห้องเครื่องเป็นปาโบบาริออสกับโกเก้คุมเกมแนวรับดาวิดฮันโกผนึกกำลังกับโฮเซ่คิบิเนสโดยมีมาโกสโยเรนเต้และมาเตโอรุเจรียื่นฟูลแบ็กด้านสุดท้ายฮวนมูโซมือสองชาวอาร์เจนไตจะได้รับโอกาสเฝ้าเสาทัศนะดาร์บี้แมตช์กรุงมาดริดเคตาเฟ่ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์โดยรวมเป็นบอลรัดกุมอยู่แล้วเสียน้อยแต่เกมรุกก็ฝืดตามไปด้วยขณะที่แอตเลติโกมาดริดกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งก่อนเบรกทีมชาติแนวรุกรอบจัดมีอาวุธหลากหลายดูแล้วตราหมีครบเครื่องกว่ามีโอกาสบุกคว้า3แต้มกลับออกไปและมีลุ้นกระซวก2เม็ดด้วยนะครับฟันธงต่อแอตเลติโกมาดริดปิดจ็อบ 2-0 คู่ที่ 5 เกมกันโชซินาอิตาลีในเวลา 2:45 นาทีครับเกมระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับเอซีมิลานโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อินเตอร์มิลานต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเอซีมิลานที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะลาซิโอ 2-0 ชนะไครัตอามาตี้ 2-1 ชนะเวโรนา 2-1 ชนะฟิออเรนติน่า 3-0 และแพ้นาโปลี 1-3 งูใหญ่แซงขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของศึกกันโชซิเลียอิตาลีด้วยแต้มเท่ากับโรม่าหลังเปิดบ้านทุบลาซิโอ 2-0 ก่อนเบรกทีมชาติ ซึ่งเป็นชัยชนะเกมที่ 4 ติดต่อกันรวมทุกรายการ โดยหลังเกมนี้มีโปรแกรมเยือนแอตเลติโกมาดริดในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกสภาพทีมมีปัญหาต้องเช็คความฟิตของผู้เล่นหลายราย ไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวเก่งฮาคาน ซาลาโนกู วิงแบ็กดันเซลดุมฟี่ ส่วนกลุ่มที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วอย่างโตมาส ปาลาซิออสซึ่งเจ็บต้นขา มาเตโอ ดาเมียนเจ็บน่อง และราฟาเอเล่ ดิเจเนโรในทวารเจ็บข้อมือก็ต้องเช็คความฟิตเช่นกัน แต่เฮนริก มาคิตยานกองกลางยังไม่หายเจ็บขาลงเล่นไม่ได้ต่อไป คาดว่ากุนซือคริสเตียนคิวูเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-5-2 คู่หน้าจะส่งมากุสตูรามกับเลาตาโรมาติเนสลงล่าตาข่ายด้วยกันแดนกลางวางนิโกโลบาเลล่าฮาคานซาลาโนกู และปีโอเตอร์ซิลินสกี้คุมพื้นที่วิงแบ็กสองฝั่งเป็นคาร์ลอส ออกุสโตและเฟเดริโก ดิมาโกโดยมีแบล็กทรีประกอบด้วยมานูเอล อาคานจี ฟานเชสโก อาแชบี และอเล็กซานโด บาสโตนีด่านสุดท้ายยานซอมเมอร์รับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเอซีมิลาน ชนะ 2 เสมอ 3 โดยเสมอปาม่า 2-2 ชนะโรม่า 1-0 เสมออาตาลันตา 1-1 เสมอปีซ่า 2-2 และชนะฟิออเรนติน่า 2-1 ปีศาจแดงดำพลาดโอกาสในการขยับอันดับหลังโดนปาม่าตามตีเสมอ 2-2 ก่อนเบรกทีมชาติ ทั้งที่นำก่อน 2 ประตูยังอยู่อันดับที่ 3 ของตารางเหมือนเดิมขุมกำลังต้องรู้เช็คความฟิตของ 2 ตัวเก่งอาเดียง ราบิโอกองกลางฝรั่งเศสที่เจ็บน่องและซานติเอโก คิมิเนสศูนย์หน้าเจ็บข้อเท้า ส่วนคริสเตียนพูลิสิตหายเจ็บกลับมาลงสนามได้ในเกมนัดที่ผ่านมานัดนี้พร้อมออกสตาร์ทมักซิมิลิโน เอลเรกีกุนซือจอมเก๋าเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-5-2 คู่หน้าเป็นราฟาเอล เลอาผนึกกำลังกับคริสเตียนพูลิสิตแดนกลาง 3 ประสานอาเดียง ราบิโอ ลูก้าโมดิตและยูซุฟโฟฟาน่าวิงแบ็กใช้งานอเล็กซิส ซาลาเมเกอร์กับเปรวิส เอสตูปินยาขับเคลื่อนอยู่หน้า 3 เซนเตอร์ที่จะมีฟิคาโย โทโมรี มาสเตโอ กับเบียและสตาอินยา ฟาบโลวิดด่านสุดท้ายไม้เมยองเฝ้าเสา ทัศนะศึกผ่าเมืองมิลาน ซึ่งมีจ่าฝูงกันโชซินาอิตาลีในตอนนี้เป็นเดิมพันงูใหญ่มาตรฐานอย่างยอดเยี่ยมเกมรุกเฉียบคมไม่น้อยขณะที่ปีศาจแดงดำมีแผ่วบ้างแต่ยังแพ้ยากเป็นบอลเขี้ยวเน้นผลอยู่แล้วโดยขุมกำลังคุณภาพที่ไม่ต่างกันดูแล้วคู่นี้กินกันลำบากเอซีมิลานไม่น่าแพ้และน่าจะมีอย่างน้อย1แต้มฟันธงรองเอซีมิลานเกมนี้ไม่แพ้เสมอกันไป 2-2 คู่ที่ 6 ไปกันที่เกมบุนเดสลีกาเยอรมันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับเกมระหว่างแอร์เบไลซิกพบกับเวเดอร์เบรเมนโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอร์เบไลซิกต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแอร์เบไลซิกที่เอาชนะไปได้ 1 ครั้งส่วนอีก 4 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอร์เบไลซิกชนะ 4 แพ้ 1 โดยแพ้โฮฟเฟนไฮม์ 1-3 ชนะสตุตการ์ด 3-1 ชนะคอตบุต 4-1 ชนะเอาส์บวก 6-0 และชนะฮัมบูร์ก 2-1 กระทิงแดงแห่งเมืองเบียร์สะดุดพ่ายให้กับโฮฟเฟนไฮม์ 1-3 ในนัดสุดท้ายก่อนเบรกทีมชาติ หยุดผลงานชนะรวด 4 เกมติดต่อกันก่อนหน้านั้นในลีกยังอยู่รองจ่าฝูงตามหลังไบเยิร์นมิวนิกอยู่ 6 คะแนน สภาพทีมตัวเลือกใช้ความฟิตของคอสตาเนเดลโควิดกองหลังเจ็บหัวเข่า ชาแวร์เซเลเยอร์กองกลางเจ็บน่อง และเควินแคมเพิลกองกลางที่พลาดลงสนามแน่ แต่ที่พลาดลงสนามแน่ก็คือวิโก้แกมเบลกองหน้าเจ็บหัวเข่า มักฟริงกาเฟอร์กองหลังเจ็บบริเวณเดียวกัน และเบนยามินเฮนริกกองกลางเจ็บเอ็นร้อยหวายกุนซือโอเล่แหวเนอร์จะจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกโรมูโลครูสปักหลักตรงกลาง ลาตาข่ายร่วมกับอันโตนิโอนูซาและยานดิโอมองเน่แดนกลางเป็น 3 ประสานอาร์ซันอูเอดาโกนิโคลัสไซวัตและคริสตอฟเบลกาสเนอร์แนวรับวิลลี่ออบานยืนเซนเตอร์แบ็กร่วมกับคาสเตโลลูเคบาด้วยมีลิสเล่บาคูและดาวิดเรายืนฟูลแบ็กด้านสุดท้ายเป็นปีเตอร์กูลาซี่มือเก่าชาวฮังการี ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเวเดอร์เบรเมนชนะ 3 เสมอ 2 โดยชนะวอล์ฟบวก 2-1 เสมอไม้ 1-1 ชนะอูนิโอนเบอร์ลิน 1-0 เสมอไฮเดนไฮม์ 2-0 และชนะซังเปาลี 1-0 นกนางนวลยังไม่แพ้ใครในลีก 5 เกมลีกหลังสุดโดยชนะ 3 เสมอ 2 เกมล่าสุดเฉือนวอล์ฟบวก 2-1 ก่อนเบรกทีมชาติ ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง สภาพทีมจะขาด 3 กองกลางเฟเดริกอากูเจ็บข้อเท้า โอลิเวอร์เดมานเจ็บข้อเท้า มิเชลไวเซอร์เจ็บหัวเข่ารวมถึงกองหลังมัสซิมิเลียนเวอร์เบอร์เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังชวดลงเล่นทั้งหมด ส่วนนิคลาสสตาร์กองหลังอีกรายต้องเช็คความฟิตกุนซือฮอสสเตฟเฟนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งวิกเตอร์โบนิเฟสเป็นตัวจบสกอร์โดยมีมาโกกลูโรมาโนชมิดและซามูเอลเอมบันกูล่าปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเยนสตาร์เกอร์คุมเกมร่วมกับเคเมรอนป่วยตาสแนวรับวางอามอสพีเพอร์กับมาโกฟีเดลยืนเซนเตอร์ฟูลแบ็กจะใช้ยูกินาริซูกาวาระกับคาริมคูลิบาลีด่านสุดท้ายเป็นมีโอบัคเฮามือหนึ่งเฝ้าเสาทัศนะแอร์เบไลซิกสะดุดแพ้ในเกมที่แล้วแต่ฟอร์มในบ้านยังเชื่อขนมกินได้ด้วยผลงานชนะรวด 4 เกมลีกในฤดูกาลนี้เกมรุกยิงกระจายตลอดขณะที่แวร์เดอร์เบรเมนอยู่ในช่วงขาขึ้นไม่แพ้มาแล้วหลายเกมแต่นอกบ้านก็ยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่มาเยือนอย่างนี้ดูแล้วไม่น่ารอดลุ้นไลซิกกระทุ้ง 2 เม็ดฟันธงต่อแอร์เบไลซิกในบ้านชัว 3-1 คู่ที่ 7 ครับเกมลีกเอิงฝรั่งเศสในเวลา 3 ทุ่มคู่นี้โอแซพบกับโอลิมปิกลียงนะครับเกมโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โอลิมปิกลียงต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นโอลิมปิกลียงที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งโอแซชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโอแซเสมอ 1 แพ้ 4 โดยแพ้อองเช่ 0-2 แพ้โอลิมปิกมาร์เซย์ 0-1 แพ้สตาร์บุก 0-3 แพ้เลออัฟ 0-1 และเสมอแรน 2-2 โอแซสารวันเตี้ยลงพ่ายรวด 4 เกมหลังสุดอยู่อันดับที่ 18 บ๊วยของลีกจากผลงาน 7 แต้มใน 12 เกมแรก สภาพทีมยังคงไม่มีลาโซคูลิบาลีกองหน้าเจ็บข้อเท้า เตลลี่ซิเว่เซนเตอร์แบ็กเจ็บหัวเข่า และนาธาน บัวอายี่เคียร่าดาวรุ่งวัย 21 ปีที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าลงเล่นไม่ได้ทั้งหมด ส่วนฟรานชิสโกเซียราตากองหลังโชซูเอคาซิเมียกองหน้า และอุสมาเอลอาซูซีกองกลางต้องเรียกเช็คความฟิตทั้งหมดต้องเช็คความฟิตทั้งหมดแต่แนวรับก็จะได้ซีนารีดิโอมองเด้กองหลังพ้นโทษแบนกลับมากุนซือคริสตอฟเปลิซิเย่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าลาซินซินนาโยโกเป็นตัวจบสกอร์โดยมีแดนนี่นามาโชกับอิบราฮิมออสแมนปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องวางเควินดานัวกับอลิซาโอวูซูคุมเกมด้วยกันขนาบข้างด้วย2วิงแบ็กมาแวงเซนายากับกีเดียนเมนซาขับเคลื่อน3เซนเตอร์ประกอบด้วยซินารีดิโอมองเดคุมเกมร่วมกับฟานชิสโกเซียราตาและเกมองอักปาโดยมีโดโนแวนเลออนเฝ้าเสา ฟอร์ม5นัดหลังสุดของโอลิมปิกลียงชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยแพ้ปีเอเช 2-3 แพ้เรอัลเบติส 0-2 เสมอแบรส 0-0 เสมอปารีสเอฟแซ 3-3 และชนะสตาร์บุก 2-1 โอลิมปิกลียงพ่ายแบบสุดมันต่อปารีสแซงต์แชร์แมง 2-3 ก่อนเบรกทีมชาติหล่นมาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางโดยกลางสัปดาห์มีคิวเยือนมัคคาบี้เชอาวิฟในถ้วยยูโรปาลีกรออยู่สภาพทีมมีปัญหาตัวแบนถึง 3 รายนั่นก็คือไทเลอร์มอร์ตันกองกลางชาวอังกฤษนิโคลัสตายาเฟียโกแบ็กซ้ายและฮานฮาเตบัววิงแบ็กชาวดัตขณะที่มาลิกโฟฟาน่ากองหน้าเจ็บข้อเท้าโอเรลมองกาล่ากองกลางเจ็บหัวเข่าแอเนสนูอามากองหน้าเจ็บบริเวณเดียวกันชวดลงสนามทั้งหมดส่วนพาเวลชูสกองกลางต้องเช็คความฟิตกุนซือเปาโลฟอนเซกาเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งมาตินซาเตรียโนแข้งอุรุกวัยพร้อมซันโวโดยมีอดัมคาราเบกคาลิสเมราและอันฟอนโซมูเลล่าปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องวางแทนเนอร์เคสแมนคุมเกมร่วมกับโกรองแตงโตลิโซแนวรับคริสตันมาตากับมูซาเนียกิเต้ยืนเซนเตอร์ด้วยกันขนาบข้างด้วย2ฟูลแบ็กที่จะมีไอลี่มิสแลนไนท์กับอัปเนวินิซิอุสด่านสุดท้ายโดมินิกกรีฟรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะโอแซออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ไม่ดีช่วงหลังหลุดลุ่ยแพ้ยังต่อเนื่องเกมรุกฝืดสนิทยิงไม่ได้มา4เกมแล้วแม้เล่นในบ้านแต่ก็ไม่เหนือกว่าขณะที่ลียงมาเยือนด้วยการขาดตัวแบนถึง3รายอย่างไรก็ตามขุมกำลังที่มีรวมทั้งแนวทางการเล่นยังดูดีกว่านัดนี้มีลุ้นบุกคว้า3แต้มกลับออกไปฟันธงต่อโอลิมปิกลียงลงเป็นยิง 1-0 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลา 1 ทุ่มครับเกมระหว่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งส่วนอีก 3 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เสมอ 2 แพ้ 3 โดยแพ้เซาท์แฮมป์ตัน 1-3 เสมอนอริชซิตี้ 1-1 เสมอเวสต์บรอมวิช 0-0 แพ้ออกฟอร์ดยูไนเต็ด 1-2 และแพ้มิดเดิลสโบร 0-1 นกเขาแมวไม่ชนะใน 9 เกมหลังสุดโดยได้แค่ 4 แต้มอยู่รองบ๊วยของลีกหลังถูกหัก 12 คะแนนจากปัญหาการเงินทำให้ตอนนี้ติดลบ 4 คะแนน สภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บเพียบไม่ว่าจะเป็นดีชอน เบอร์นาร์ด นาธาเนีย ซาโลบา เพียรชาว โอลาฟ โชบาสกี้ ซึ่งจะชวดลงสนามทั้งหมดคาดว่าเฮนริก พีเดเซนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-1-2 คู่น่าจะเป็น EK อุกโบกับเบียส คาดามาเทรีโดยมีชาลีแม็กนีนขับเคลื่อนอยู่ข้างหลังมิดฟิลด์วาง สวานเต้ อิงเกลสันกับแบรี่ เบนแนน ยื่นตรงกลางขนาบข้างด้วยเลียมพาเมอร์และแฮร์รี่อาร์มาสแนวรับ3เซนเตอร์ฮาฟจะใช้งานยานเวลี่ ชอนฟูริเล่และแม็กโรด้านสุดท้ายโรแกนสแตทรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม5นัดหลังสุดของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยเสมอควีนส์ปาร์ค 0-0 แพ้โคเวนที่ซิตี้ 1-3 แพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ 1-3 แพ้เปรตัน 2-3 และชนะแบล็กเบิร์น 3-1 ดาบคู่ได้แค่แต้มเดียวจาก 4 เกมหลังสุดขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 22 ของตารางด้วยผลงานการมี 10 แต้มจาก 15 เกมแรกสภาพทีมจะขาดเบนกรอตฟี่ ทาฮิตชอง โอลิเวอร์ อาลาสเตอร์ ทอมเดวี่ที่บาดเจ็บและประตูมือหนึ่งไมเคิลคูเปอร์ก็มีปัญหาจากเกมล่าสุดหากไม่พร้อมก็จะเป็นหน้าที่ของอดัมเดวี่เฝ้าเสาแทนคริสไวเดอร์จะจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งไทริสแคมเบลรับหน้าที่สังหารประตูโดยมีอันเดบรูซกับคาลัมโอแฮปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเป็นไซดี้แพ็กกับเอลฮัจจิซูมาเล่คุมห้องเครื่องขนาบข้างด้วย2ฟูลแบ็กที่จะเป็นซิโดซี่เอ็กเบเน่กับเฮริสันเบอโรแนวรับ3เซนเตอร์ใช้งานจาเฟสทานกันกามาร์คแม็กกินเนสและเบนมีด่านสุดท้ายอดัมเดวี่เฝ้าเสาทัศนะดาร์บี้แมตช์เมืองเชฟฟิลด์ในช่วงที่ทั้ง2ทีมจมปลักอยู่ท้ายตารางนกค้างแมวได้เล่นในบ้านก็จริงแต่ฟอร์มย่ำแย่ไม่มีหยุดพักขณะที่ดาบคู่มีลูกฮึดขึ้นมาให้เห็นจากเกมล่าสุดดูแล้วทีมเยือนเหนือกว่าน่าบุกมาเก็บชัยกลับบ้านได้ครับฟันธงต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเผด็จศึก 2-1 สำหรับทีเด็ด 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN ในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายนใส่เลยอาร์เซนอล แอสตันวิลล่า เรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด เอซีมิลาน แอร์เบไลซิก โอลิมปิกลียง และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่เป็น 8 ตัวชัวร์จริง by BKK MAN คัดสรรมาให้แล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK MAN เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับสเปอร์
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ